ห่างหายไปนานนะฮะกับการรีวิว Godzilla เดี๋ยวนี้เนี่ยไอตัวลักษณะเนี่ยนะราคาค่อนข้างแรงนะฮะที่เป็นงานแท้นะ ของเนกาแต่ก่อนเนี่ยคือมันไม่ถึงพันนะนะประมาณ เจ็ดแปดร้อย เก้าร้อย อะไรประมาณนี้เนาะแล้วงานมันก็ดีด้วยนะครับน้ำหนักดีรายละเอียดสวยนะครับ detail ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย คือขึ้นหลักพันนะที่เห็นนะครับที่เป็นของแท้โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า จะรีวิว Godzilla แบบไหนนะ นี่เลย อันนี้รู้สึกจะเป็นงานกล่องสุ่ม สั่งมานะเห็นผ่านในฟีดก็เลยกดสั่งมาเลยนะครับมันจะมีทั้งหมดกี่แบบเนี่ยลองดูซิ เออสิบสองแบบนะครับสิบสองแบบ มันจะเป็นภาค Godzilla แล้วก็มี King Ghidorah นะก็จะเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเป็นสุ่มนะร้านก็จะให้มาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็นกล่อง <laughs> มัดมาอย่างเงี้ย สุ่มไม่สุ่มไม่รู้แหละแต่ผมว่าไม่สุ่มนะ เพราะว่า มันก็ไม่เหมือนกันเนาะเนี่ยแต่ละอันเนี่ย นี่ดูแต่ละแอค เห็นไหมฮะ มีสิบสองแผ่นนะ สำหรับเอาไปขายต่อหรือไง <laughs> ก็จะมาในในถุงอย่างนี้เลยนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะเดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวลองมาแกะดูทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะเอาออกมาดูตัวหนึ่งก่อนนะอันนี้จะเป็น แบบ เป็นถุงเล็กอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะ อ่าแกะเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Godzilla เป็น action นอนนะฮะ นี่ เหมือนจะมีน้ำตาคลอเบ้านิดๆด้วยนะ นอนคว่ำ <laughs> งานเนี่ยคล้ายๆยางๆนะบีบได้เปล่า เหมือนจะมีบีบดังดังเนี่ย เหมือนในตัวบีบดังๆอ่ะ ที่สมัยเด็กเราเล่นอ่ะ เออประมาณนั้นนะแต่ว่าอันนี้มันบีบไม่ดังนะนะ นั่นแหละ <laughs> ก็เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ เป็นงานน่ารักน่ารักนะครับ บริษัทอะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออกอ่ะ ดูตัวต่อไปเลย นี่ อันนี้เป็นอ่านอนกอดตึกนะครับ นอนกอดตึกรักตึกนะ อ่านี่ action ของการนอนกอดตึก เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็น action เท่ๆบ้างนะครับอันนี้ นี่ท่าตั้งท่าจู่โจมนะครับ ตั้งท่าพร้อมจู่โจมเลย นี่เป็นท่าขู่นะฮะอ่าโอเค อันนี้จะเป็น action ของ การโผล่พ้นน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีไอตัวเป็ดอยู่ข้างหน้าไอเป็ดนี่เหมือนจะเป็นเป็ดเป่าลมยักษ์หรือเปล่านะถ้าเทียบกับ ไซส์ของก็อดซิลล่าตรงนี้นะ น่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับผม อ่าอันนี้เป็นท่าก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าเหลียวหลังนะครับอืมอย่างเท่เลยนะครับ เหลียวหลังนี่ detail ดีนะ แต่ว่ามันก็เป็นสไตล์ของของเล่นโชว์น่ารักน่ารักนะฮะ ไม่ได้เน้นแบบว่าจะเป็นสมจริงอะไรนะ detail ก็ประมาณหนึ่งนะครับ งานนี้เป็นแบบพ่น พ่นไฟพ่นเขาเรียกอะไรอะ รังสีเขามันมีชื่อเรียกมันอยู่นะก็อดซิลล่า พ่นขึ้นฟ้านะมันจะเป็นแบบว่าสามารถดึงออกอย่างนี้ได้นะครับความจริงมันแยกกันมานะเราก็เอามาต่อเองประกอบเข้าไปเอง นี่พ่นขึ้นอย่างนี้นะครับอ่า ดูหน้าตอนพ่นขึ้นไหมเป็นไงเออ หน้าเป็นเงี้ย <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดู King Ghidorah มาดีกว่า King Ghidorah เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จักจากมีมของมันนะฮะซึ่งจะเป็นแบบนี้ อ่าใครเคยเห็นบ้างนะครับนี่และนี่คือ King Ghidorah นี่ สามหัวอย่างนี้เลยนะครับเท่ไหม สีทองนะฮะ ความจริงทองมันไม่ได้เงาอะไรนะแต่ว่าทองมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับถือว่า สมราคาล่ะนะเออ แต่ดู detail ของหน้าตาเนี่ยมันจะ ออกจะเออเออนิดนึงนะดูดิ <laughs> เออ สองแอคเนี่ยมันคล้ายๆกันนะเออ แทบไม่ต่างเลยต่างกันนิดนึงมั้ง เออหัวไปข้างหน้ากับหัวหันเข้าหากันนะฮะแต่ว่าหน้าตาก็เออเออเหมือนกันทั้งคู่ <laughs> นะฮะ King Ghidorah มีสองตัวนะครับในเซ็ต ก็ หน้าตาประมาณนี้ มาดูพี่ก๊อตต่อ อันนี้เป็น action นั่งเท่ๆนะฮะแล้วก็มีเครื่องบินนะฮะบินมาชนกับขาของก็อดซิลล่าอยู่ตรงนี้นะเออ เท่ๆนะครับ อันนี้เป็น action ของการ พังรถไฟนะฮะถ้าใครได้ดูหนังล่าสุดเนี่ย ก็อดซิลล่าไม่นัดวันเนี่ยนะฮะก็จะมีฉากลักษณะนี้นะซึ่งเขาบอกว่าเป็นฉากที่เคารพต้นฉบับหรือไงอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะอันนั้นหมายถึงว่า ในหนังเรื่องนั้นนะแต่ว่า action อันนี้ก็ทำเป็นเล่นๆนะฮะแล้วก็มีถือถือนี่ตู้รถไฟนี่อยู่หนึ่งตู้นะครับเออเนี่ยนั่นแหละ อันนี้เป็น action ที่พี่ก๊อตของเราเดินไปเหยียบต้นไม้นะฮะนี่แล้วก็ดูดิเอ๊ะเหยียบอะไรมาติดเท้าเนี่ยเออนะฮะ <laughs> ก็ดูน่ารักดีนะครับ อันนี้เป็น action สุดท้ายนะฮะของเซตนี้นะฮะก็จะเป็นพี่ก๊อตอาหารเป็นพิษนะฮะก็จะ มีการอาเจียนออกมาใช่หรือเปล่านะฮะก็ก็น่าจะใช่นะลักษณะ <laughs> ไม่เหมือนการพ่นแสงอะไรนะฮะเหมือนการอาเจียนมากกว่าแล้วดูหน้านะฮะจริงจังมากโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับงานเรามาดูกล่อง นี่ เห็นไหม อันนี้ก็คู่กับตัวนี้ฮะเออ อันนี้ก็นอนนะฮะ ก็เป็นตัวที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะนอนเออ อันนี้ก็จะเป็นโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับ อันนี้ก็ ไปเหยียบต้นไม้ติดเท้า อันนี้ก็กิโดล่าหน้าชนกันหน้าเข้าหากัน อันนี้ก็ก็อดซิลล่าลักตึกนะครับ ตอนกอดตึกนะเออ อันนี้ก็กิโดล่ามันก็หน้าชนกันเหมือนกันป่ะ ในกล่องมันหน้าชนกันนะแต่นี่หน้ามันตรงไปหรือว่ามันดัดหัวได้ นะฮะอันนี้แทบไม่ต่างกันแล้วนะกิโดล่าสองตัวเนี่ยความจริงอยากให้ action ของ King Ghidorah มันต่างกัน กว่านี้หน่อยนะ อันนี้ act หล่อๆนะครับ นี่ อันนี้ act เท่ๆนะฮะนี่เครื่องบินชนขานะฮะ นี่ act งาบรถไฟอ่านี่หน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้ อันนี้นี่นี่มันมีบอกอยู่นะ Atomic Flame นะครับก็คือเป็นท่า ท่าพ่น Atomic Flame มันเหมือนคลื่นไส้อาเจียนยังไงแปลกๆนะ เออ <laughs> ดูดิ หมายถึงตัวหุ่นนะแต่ตัวนี้มันก็ดูเท่อยู่นะเออนะฮะ Atomic Flame นะครับ อันนี้ act เหลียวหลัง นี่ act เหลียวหลังนะฮะเออนี่ เหมือนหน้ากล่องเดะนะครับอันนี้ก็ act Atomic Flame อีกอันหนึ่งนะฮะ นี่อันนี้จะเท่ๆหน่อยนะดูหน้าตอนพ่น เห็นไหมอ่าเนี่ยกล้องโฟกัส อ่าเนี่ยนะฮะโอ้โหก็ครบถ้วนกระบวนความนะฮะถ้าจะทำเป็นกล่องกล่องสุ่มนะฮะก็คุณก็มาทำเป็นกล่อง นี่ ร้านเขาให้มาเป็นลักษณะนี้นะครับแต่มันคงไม่สุ่มนะผมว่าเพราะว่าถ้าสุ่มเนี่ยมันคงก็คงจะเป็นกล่องที่เหมือนกันหมดหรือเปล่า ในกล่องมันไม่เหมือนกันนะ เออ เนี่ยหักลงอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปขายต่อนะครับ เอาไปขายต่อ อุ้ย <laughs> อ่านี่ ประมาณนี้นะครับ เอออุ้ยกล่องกับตัวขนาดตัวนี่คือตัวเล็กนะกว่ากล่องเยอะ ความจริงอ่ะ ถ้างานอ่ะมันหนักกว่านี้นิดนึงนะแล้วก็มันดูแบบมันบีบไม่เข้าอ่ะอันนี้มันบีบเข้าใช่ไหมบีบเข้าดูนะ เนี่ยบีบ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 เข้าใช่ไหมแบนเลยนะครับถ้ามันงานมันแข็งอ่ะมันจะโอเคนะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่หรือเปล่าผมไม่เคยเล่นของแบบนี้นะนี่มันเขียนว่าเป็นของบันไดนะครับบันได ซี โอ ไม่รู้ไม่รู้บันไดเดียวกับกันพาหรือเปล่าโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวให้ดูเต็มๆว่าทั้งหมดมันจะเท่แค่ไหนเวลายืนด้วยกัน